ในหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าใหญ่ มีเด็กหญิงน้อยผู้มีนามว่าฟ้าใส ซึ่งมีจิตใจดีงามและร่าเริงสดใส ฟ้าใสเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน เพราะเธอมักจะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ แต่เธอมีจุดอ่อนหนึ่ง นั่นคือเธอไม่ค่อยสามารถรักษาสัญญาได้ วันหนึ่ง ผู้พิทักษ์ป่ามอบโอกาสให้ฟ้าใส หากเธอสามารถรักษาสัญญาได้เป็นเวลา1 สัปดาห์ เขาจะมอบของขวัญวิเศษให้กับเธอ ฟ้าใสตั้งใจอย่างยิ่งที่จะทำสำเร็จ แต่การเดินทางของเธอไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่น เริ่มต้นจากวันแรกที่เธอลืมสัญญากับเพื่อนในการเก็บผลไม้ เพราะหลงเล่นกับผีเสื้อ และตามด้วยการลืมช่วยแม่ทำความสะอาดบ้านในวันที่สอง เพราะหลงดูดาว ฟ้าใสเริ่มรู้สึกผิดต่อความล้มเหลวของตัวเอง วันที่3ถึงวันที่7 ฟ้าใสพบกับการทดสอบต่างๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการส่งการบ้านไม่ทันเวลา การลืมอ่านนิทานให้น้องสาวฟัง การตื่นสาย ไม่ได้รดน้ำต้นไม้ให้เพื่อนบ้าน และการต้องเลือกปฏิเสธเพื่อนเพื่อรักษาสัญญากับผู้พิทักษ์ป่าในวันสุดท้าย แต่ละครั้งที่เธอไม่สามารถรักษาสัญญาได้ ไม่เพียงแต่ทำให้เธอรู้สึกผิด แต่ยังสร้างความผิดหวังและความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นด้วย จากประสบการณ์เหล่านี้ ฟ้าใสได้เรียนรู้คุณค่าของคำพูดและสัญญาที่ให้ไว้กับผู้อื่น เธอเริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของการมีความรับผิดชอบ การเคารพต่อเวลาและความรู้สึกของผู้อื่น ทั้งหมดนี้ช่วยให้เธอพัฒนาจากเด็กหญิง ที่ไม่รักษาสัญญาเป็นผู้ที่เข้าใจคุณค่าของคำพูด ในที่สุดเมื่อ1 สัปดาห์ผ่านไปผู้พิทักษ์ป่ามอบของขวัญวิเศษให้ฟ้าใส เป็นแหวนมหัศจรรย์ที่มีความสามารถพิเศษ ในการส่องสว่างในที่มืด เมื่อใดก็ตามที่ฟ้าใสหรือใครก็ตามมอง ต้องการความช่วยเหลือหรือกำลังใจ แหวนนี้จะเรืองแสงอบอุ่น ช่วยนำทางพวกเขาในยามความมืดครึ้มและยามที่พวกเขาหลงทาง แหวนมหัศจรรย์นี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความสว่างในยามมืดมนเท่านั้น แต่ยังเป็นการเตือนใจถึงความสำคัญของการรักษาคำพูดและสัญญาที่ได้ให้ไว้ แหวนนี้สอนให้ฟ้าใส และทุกคนในหมู่บ้านเข้าใจว่า แม้ในความมืดมิดหรือช่วงเวลาที่ยากลำบาก ความรับผิดชอบ และความเชื่อมั่นในคำพูดของตัวเอง สามารถเป็นแสงนำทางที่ช่วยให้พวกเขาฝ่าฟันอุปสรรคไปได้